รู้ตนให้ทัน ฝันให้ไกล วางใจในเส้นทางที่ใช่ แนะแนวเปลี่ยนชีวิตวัยทีน
พวกนายจะไปไหนกันวะ
เราไปเทคนิค
ไปโรงเรียนชายครับ
ไปโรงเรียนชาย
เราไปเทคนิค
เราไปเทคนิค
เราก็ไปเทคนิค
เราไปสารพัดช่าง
ดูว่าตัวเองชอบอะไรกันแน่
ตามเพื่อน ตามพี่ ตามพ่อ ตามแม่ ตามน้อง ตามครู
ทำแป๊บเดียวก็เบื่อละ
ชอบหลายอย่างจนเลือกไม่ถูก
โรงเรียนบ้านยาวีห้วยโป่ง จัดกิจกรรมแนะแนว ภายใต้โมเดลที่ว่า รู้ตน รู้คน รู้งาน สานฝันสู่อาชีพ แนะแนวไม่ใช่แค่กิจกรรม แต่คือกุญแจสำคัญสู่อนาคต
เรียนเห็นบนกระดานไหม มีเรื่องอะไร ซ้าย รู้อะไร
รู้ตน
รู้ตน รู้อะไรอีก
รู้คน รู้งาน
ทีนี้นักเรียนจบมอะไรละจำเป็นไหมสี่ข้อเนี้ยจำเป็นไหมคะจำเป็น รู้ยังว่าตัวเองจะไปทำอะไร รู้แล้วพี่เจ้าจะไปทำอะไร เรียนช่างอะไรเรียนชายหลายคนรู้แล้วทีเนี้ย รู้หรือยังว่าคำว่ารู้ตนเนี่ย มีเราต้องรู้อะไรบ้างช่วยกันคิด เขียนเอาผังที่บนกระดานเนี่ย เขียนลงในไหน ชาร์ตอันนี้ ใช่ไหมคะ เพื่อรู้รายละเอียดแล้วเราจะได้ เอามาลง อย่างนี้ เห็นไหม
รู้ตน รู้ความสามารถ บุคลิกภาพ ความชอบ ความสนใจ ความถนัด ความรักและแรงบันดาลใจ รู้คน รู้การทำงานร่วมกับผู้อื่น เคารพและยอมรับผู้อื่น การฟังและสื่อสารอย่างเข้าใจ เข้าใจบุคลิกภาพของคน ความหลากหลายของคน การเข้าใจความสัมพันธ์ ความสำคัญของการรู้จักและเข้าใจผู้อื่น การอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคม รู้งาน รู้ความรู้ soft skill ทักษะ ความสามารถอื่น ๆ แนวโน้มตลาดแรงงาน โลกของงานอาชีพ ประเภท กลุ่มอาชีพ ความหลากหลายของคน รายได้ ความก้าวหน้า สานฝันสู่อาชีพ เรียนรู้จากผู้มีประสบการณ์ตรง ตั้งเป้าหมายชีวิตและอาชีพ วางแผนการเรียนที่สอดคล้องกับอาชีพ ฝึกประสบการณ์ การจัดกิจกรรมแนะแนว ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลนักเรียนทุนพระราชทาน มทส รุ่นที่ 11/2562 รุ่นที่ 15/2566 รุ่นที่ 16/2567
สวัสดีค่ะ นี่พี่เองนะ นางสาวณธิดา สิงห์ทอง ชื่อเล่นชื่อฟ้า และที่พี่ทำอยู่เนี่ย คือโครงการงานแลกทุน และที่นี่ก็คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต1ได้เงินวันละ300เลยนะ นอกจากนั้นอะประสบการณ์ล้วนๆ ได้ปั๊มงาน เขียนงาน พิมพ์งาน ทำ Word ทำ Excel ชงกาแฟ เสิร์ฟกาแฟ ง่ายปะล่ะ ได้ประสบการณ์ล้วนๆเลย
วิชาแนะแนวให้อะไรกับหนูบ้างนะคะ วิชาแนะแนวนะคะ สามารถสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตให้หนูได้มากมายหลายอย่างเลยค่ะ แล้วก็ยังทำให้หนูได้ชัดเจนกับตัวเองด้วยนะคะ และยังให้ทำให้หนูได้รู้ว่าหนูเหมาะกับอะไรและไม่เหมาะกับอะไรทำให้เรามีความมั่นใจในตัวเองค่ะ และทำให้เราเลือกทางเดินชีวิตตัวเองได้อย่างมั่นคงมากยิ่งขึ้นค่ะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะที่หนูชื่นชอบในวิชานี้นะคะ คือวิชาแนะแนวเป็นวิชาที่สนุกสนานมากค่ะ เราสามารถได้พูดคุยกับอาจารย์ และสามารถระบายความรู้สึกกับอาจารย์ได้ด้วยนะคะ สำหรับคนไหนนะคะ ที่เวลารู้สึกเราอึดอัดไม่สบายใจ เราสามารถปรึกษาครูแนะแนวได้ด้วยค่ะ
รู้ตน รู้คน รู้งาน สานฝันสู่อาชีพ หนึ่งกิจกรรมเล็กๆ ที่เปลี่ยนอนาคตเด็กได้ทั้งรุ่น